บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบเก้า ตรงกับวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านาย sermsuk kaewken ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถอิติอาทิคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุเวรติกเปวัสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสานิปริตาหนติภควันตังทัสรยาภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทธาสาริกานังเทวนังเอตตะโหสีอายังโคภควาสักเกสุเวรติกเปวัสมิงมหาวเนมหนาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสานิปริตาหนติภควันตังทัสรยาภิกขุสังคัญจะยานุนามายัมปีเยนะภควาเตนุสังกเมยามะอุสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาธาปเสยมาติ อัตโคตาเทวตาเสยยถาปีนามาพราปุริโสสัมมันจิตังวาพาหังปสารยาปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะมิวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตริตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควโตภควันตังอภิวาทิตวาเอกามันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปาราสมิงเทวกายสมคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมสยังทาขิตายาวะปัสสังคันติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตตาภิกขุสมาทังสุจิตตังอัตโนอุจุมักกังสุสารทิวาเนตาหิขยตวาอินทิยานีราคันติปันติตาติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทาคีระโอหจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราชภุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกสีพุสังสรนังคตาเสนาเตกมิสันติอภายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกยังปเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสีเยพุนะภิกขเวทัสสุโรกธาตุสุเทวตาสานิปริตาหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัพปิภคตนังเอตระมะเยวะเทวตาสานิปริตาอเหสุงเสยยถาปีไมหังเอตระหิยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคตนังเอตระมะเยวะเทวตาสานิปริตาภวิสสันติเสยยถาปีไมหังเอตระหิอาจิคิสสามิภิกขเวเทวังนามามิอิเตสมิภิกขเวเทวกายนังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิตังสุนาถาสาตุกังมนาสิกโรถาสาภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจา สีโลกมนุษย์กัสสามียถาภูมาจยสิตาเยสิตาขีริขพระนางปหิตตาสมาหิตาปุทูสีหาวะสันตินารมาสาภิสัมปุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวินัสสัมมานาวิราปิโยปัจเตยตวาวาเนกาปิวัตเว ตาโตมัญจิสทธาสวเกสัสเนรเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชนาภิกขโวเตจะอตัมปะรงสุตวาพุทธาสัสนังเตสัมปตระหูยานังอมนุสาสนสนังอเปเกสตามาทคุงสหสังสตริงสตังเอเกสหสนังมนุสาธรสคุงอเปเกนันธมาทคุงทิสาสภาพุทธอหุงตันจะสาพังอภิญญายะวะกิตวานาจักขุมาตาโตมัญจิสทธาสวเกสัสเนรเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชนาภิกขโวเยโวหังกิเตสมิคิริอนุปโสสัตตสหัสสาวยคาภุมมากาปิวัตวาอิทิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนังชาสหัสสาเหมะปตายาคาอนัตวันนิโนอิทิมันโตชูติมันโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนัง ซาตาคิราติสหัสสายคานัตวันนิโนอิทิมันโตชูติมันโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมติงวนัง อิเจเตโสตสหัสสายคานัตวันนิโนอิทิมันโตชูติมันโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมติงวนังเวสสามิตาปัญจสตายคานัตวันนิโนอิทิมันโตชูติมันโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมติงวนังคุมพิโลราชโกเวภูวรัสสานิเวสนังปีโยนังสตาสหัสสังยคนังปราสติคุมพิโลราชโกโสภกาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทาตารัโทปัสสสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาภหโวอินทามา นามหาภราอิทิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีโคนังสมติวนัง ทาขีนันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสติอุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาภหโวอินทามานามหาภราอิทิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นังสมติวนัง ปาชีมันจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาภหโวอินทามานามหาภราอิทิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโน โมทามานาอภิกมุงพีคู่นังสมติวนัง อุตตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปัสสติยาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาภหโวอินทามานามหาภราอิทิมันโตชูติมันโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีคู่นังสมติวนัง ปุริมาทิสังทาตาตโททักขินาวิรุณโกปัจฉิเมนาวิรูปักโคกุเวโรหตรังทิสังจัตตารโรเตจะมหาราชาสมันตาจโรทิสาทัตถมนาอัทังสุวเนกาปิโรทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจาริตาสทามายากุเคนตุเวเทนตุวิภูจาวิภูโตสหะยันทโนกามาเสโทจากินนุมันตุนิมันตุจาปานาโทโอปะมัจโยจาเทวสุโตจะมาตริจิตตะเสโนจะคันทโพนาโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสีโขเจวาติมพตุทัสสาเอเตจันเจจาราชโนคาทภาสาราชูภิโมทามานาอภิกมุงพีคู่นังสมติวนังอาทาคูนาภาสานาคาเวสรัสสตกากัมปรสตาอาคูปายาคาสหยาติภิยามูนาทาตารัธาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอลาวโนมหานาโคสปกาสมิติงวนัง เยนะคาราเสสหารันติทิปติชาภกีวิจักคูเวหายสาเตวราชปัตตาจิตาสวนาอิติเตสนามังอาพายทานาคารามาสิสุปนโตเคมะกาสีพุทโธสันหาหิวจาหิวยันตานาคาสุปนาสนปูพุทธังชีตาวรหัเทนะสมังอสราชิตาปัตโรวสวัสเสเตอิติมโตยาสัสสิโนการากัญชามหาพิสมาอสุราธนเวขัสสาเวปาจิตติสุจิตติจะมหาราโทนมูจีสหสัตยาปเรปุตตานังสาเพเวโรจนามกาไสนิพปริงเสนังราหูตภาคมุงชพโยธานีผัตทันเตภีคู่นังสมัติวนัง อาโปจะเทวาปัทวิจะเตโชวโยตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาสุโมจยสาสหะเมตตาคุณกายิกาอาคูเทวายาสัสสิโนทาเสเททัสทากายาสัพเพระตวนิโนอิทิมันโตชูติมันโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนังเวียนตุตาเทวาสหริจะอาจมาจเทวยามาจันทัสสุปริสาเทวาจันทมคุปรกิตาสุสุปริสาเทวาสุยมคุปรกิตานักขัตติปรกิตวาอาคูมันวาหกาวสุนังวสุโวเสโทสกุปะคาปนิทโททาเสเททัสทากายาสัพเพระตวนิโนอิทิมันโตชูติมันโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนัง อัฏฐาคูนาภหาภู อัฏฐาคูสหภูเทวาชเรมากิรวาริวะอริตกาจโรราชยาอุมาบุปกาสิโนวารุณาสหธรรมจะอจุราจะอเนสกาสุริยะรุจิระอาคูอาคูวสนิสิโนทาเสเทสสากายาสัพเพระตวนิโนอิทิมโตโชติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตมาขิทาสุอาคูอาคูมโนสิกาอัฏฐาคูขรโยเทวาเยจโรสวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสัสสิโนทาเสเททัสสากายาสาเพนะตวนิโนอิทิมโตโชติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมติวนัง สุกากรุมหาอุณาอาคูเวหสาสหะโอทาตะไคห้าปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหัตขชามิสกาเจตัสสิโนทาระยังอาคาปชินโนยติสาอภิวัสติยาเสเททัสทากายาสาเพนะตวนิโนอิทิมันโตโชติมันโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนังเคมิดาดุสิตายามากัตกาเจสิโนสัพพิตการามาเชทาจุติมาจาสวาอิมัติโนอาคูอัฏฐาคูปริติมิตาทาเสเททัสทากายาสาเพนะตวนิโนอิทิมโตโชติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนัง สัทเทเตเทวะนิกายาสพเพตวนิโนนาวันวะเยนะอจุงเยเตสจิตาสหะปวุตตาชาติมัคคิรังอุคตินมาสวังทักเคโมขตานังนาคังจะทังสิตยิตังสุพรมาปรมัตโตจาปุตตาอิติมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจาสุปคาสมิติงวนังสังสภามาโรกนังมหามภาวิตติอุปาปโนชุติมโตวิสมากาโมยาสัสสิโสทัสเสธาอิสระอาคูปัจเจกวัติโนเตสัญจมัจโตอาคาหาริกาปริวาริโตเตจาสาเพอภิกันเตสิเทเวสุภรมะเกมาราเสนาอภิกามิปัสสากันสามัติยังเอถาคาถาพัตถาราคินาพันธวัตถุโวสมันตาปรวาเรถามาโวมุกุโกจินังอิทิตถะมหาเสโนกันหาเสนาอเปสยิปรินาตรมหัจจะสังตวานาเพระวังยถาปุสโกเมโคธนายันโตสุจโกตถาโสปยวาวติสังโยยวเส ยันจาสาพังอภิญญายะวคิตวานาจักขุมาตาโตมจิสทธาสวเกสัสเนตเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชนาภิกขโว เตจะอตมะกรงสุตวาพุทธาสาสนังวีตาอาระเคหิปักกามุงเนสารปิอินสิยุงสัพเพวิสังขามาพยาติตายาสัสสิโนโมทติสหภูเตหิสัพกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมโพธเตชัสสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพรหมชัยปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชยธรณีธรณีอุทาธิอุทาทีนาทินาทีชัยยะชยคาคนละตนละนิไสนิไรไซเสนาเมรุราชพลนรชี ชัยยะชยคัมภีราโสมพีนาเคนทนาคีปิศาจภูตการีชัยยะชยทุนิมิตาโรคีชัยยะชยสิงคีสุธานะมุขชา ชัยยะชวรุณโมขะสาตาชัยยะชยจปาทินาคาคุรันโทก ชัยยะชยคัจจคนนตุรงสุกระผู้ชงสีหภายคติปา ชัยยะชยวรุณโมขยาตาชิตาชิตาเสนาริปุณสุโนรดี ชัยยะชยสุขาสุขาชีวีชัยยะชยธรณีตเรสทาจุชัยยา ชัยยะชยธรณีสานตินสทาชัยยะชยมังกราชลัญญาภวัคเค ชัยยะชวรุณยักเค ชัยยะชยรักขาสุเกสุรักขเพตา ชัยยะชยพระมเมนทาคณาชัยยะชยราชธิราชสาชัย ชัยยะชยปัทวิงสัพพังชัยยะชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชัยยะชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชยปัมมาสุราโค ชัยยะชยราคูวิรุณหโกวิรูปักโคจันทิมาราวีอินโทจาเวนะเตโยจกุเวโรวารุโนปิจาอคิวายโยจปาชุนโหกุมโรธาตารทโกอัทธารสะมหาเทวาสิทธิตาปชาทโยอิสิโนสวกาสัพพาชัยราโมภาวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปโรจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสธีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคารัง ชัยโยปีพุทธัสสะสิริมโตอายังมาราชจปาปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาธรรมคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธัสสะสิริมโตอายังมาราชจปาปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตนาคณามเหสิโน ชัยโยปีพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาสพมคณามเหสิโนชายันโตโพธิยามูเรสักยนังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรปราชิตปัลลังเกสีเสปตปิโบคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปปาตังสุโหติตัง สุคุโนสุหุโตจะสุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาราพันตเตปทักขิเนเตอัฏฐารธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสนีอโรคาสุตาโหทะสหสัมปิปิยาติภิสุนันตุโพเตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหตุสุกิตาโหตุสัพพทารักขตุสัพพสัตตานังรักขตุสิรสาสนังยากจิปัตนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรกายุทธกาเรปวัตสันตุวัดสังวัสสวรหกาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจัสสะพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสูตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเจตวเนอนาราภิกัสสะอาราเมตตะโคภควาภิกขุอามันเตภิสีภิกขโวเตติภคันเตติเตภิกขุภควโตปัญจัตโสสุงภควาเอตทะโวจา อุปทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปทาวาตถาคตนังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมานิยามตาสาเพสังขารานิจาติตังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวรติวิภจติอุตานิกโรติ สาเพสังขาราอนิจจาติ อุปทาวาภิกขเว ตถาคตังอนุปทาวา ตถาคตังทิตาวาสธาตุธัมมติตตาธัมมานิยามตาสาเพสังขาราทุกขาติตังตถาโตอภิชาภุจติ อภิสเมติอัจฉภุจิตวา อภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปันธาเปติวิวารติวิภาจติอุตานิกโรติ สาเพสังขาราทุกขาติ อุปทาวาภิกขเว ตถาคตนังอนุปทาวา ตถาคตังทิตวาสธาตุธัมมติตตาธัมมานิยามตาสาเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิชัมพุจติ อภิสเมติอภิพุจิตวา อภิเพตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัจติอุตานิกโรติ สาเพธัมมาอนัตตาติอิธัมมโวจาภควาอตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทกรัตตคาถา อะติตังนานวาคเมยานะปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไร และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะธาตีตามปาหีนันตังอปปตัญจะอนาคตัง สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปัญจโรธัมมัง ตัฏฐตัฏฐาวิปัสสติอาสังหิรังอสังกุปังตังวิธานุภูหเย ผู้ใดเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวาจิตตมาตาปังโกชยามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังครันเตนะมหาเสนะมัจจุนา เพราะการประเภทต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมตันติทัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมูนิมูนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเจเวคณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นผู้ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวเราว่าตนของเรา อาทูวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อาวัตสังมายามปริตพัง เราจะพึงตายเป็นแท้ มรณปโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอานิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะผู้ที่จะสังเวช อายังกายโยอาจีรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อาเปตะวิญญาโน ขั้นประจากวิญญาณ ชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจากนอนทับ ปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กริงขรังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปทาวายธรรมมีโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปจิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังอุปสโมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังหลาย สังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามารันจิตะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มาริงสุจะมาริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวหังวริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสรังกามังสัพเพปิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทะเนอธิกตาทีขายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคฆาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสัมมาตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสโตอาคันติมยาอิติภควานะโมโพธิสโตอาคันติมยาอิติภควานะโมโพธิสโตอาคันติมยาอิติภควา ปฏิทนาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีรูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมาทาเรภวันตุภูชิตาโสทิงกรนเตถาวิหารมันทะเรเทราจมัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาธานาปิอุปาสกาขามาจเทสานิขามาจอิสราสัปปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชาราภุชาเยปิจะสัมภวาสังเสตชตาอัตโวปปาติกานิยาในกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปีทุสกรนตุสังขายังธาตุจิรังสตังธัมโมธรรมัทราชปุคราสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายาจิหิตายาจะอัมเหรัคตุสัทธัมโมสัพเพปีธัมมาจาริโนวุทิงสัมมาปุเรยามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปีปริโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสสตุวุธิภาวายาสัตตานังสามิทางเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัฏฐชังนิจังรักขันติภูตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวาอนุโมทันตุสัมปสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุคาชตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภราปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภราปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภราปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อโมเรตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ